เป็นไงบ้างคะหลังจากทำ UltraformerMPT ไปตัวใหม่ล่าสุด
มันลดจริงๆค่ะ เมื่อกี้โบก็พูดกับคุณหมออยู่ตลอดเลย ความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลย เพราะว่าข้างนี้เนี่ยมันจะมีความเหมือนกับมีเรียวแบบเล็กลง แล้วก็มีความแบบยกกระชับขึ้นมาแล้วที่สำคัญก็คือไม่เจ็บเหมือนที่คิด
ไม่เจ็บเหมือนที่คิด
พี่หมอพาสวย
น้องโบผู้ชนะการประกวดนะคะ ปีนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่หมอต้องบอกเลยว่าน้องนะคะ เป็นคนที่สัดส่วนใบหน้าคือสวยมากเลยค่ะ บนกลางล่างเนี่ยมีความเท่ากันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือบริเวณขอบหน้าด้านข้างนะเวลาเราหันข้างค่ะ น้องจะแอบแบบมีแก้มเยอะนิดนึง แล้วก็เลยจะทำให้บางมุมเนี่ยดูเหมือนจะมีเหนียงได้นะคะและเพื่อเตรียมใบหน้านะคะ ที่จะไปประกวดบนเวทีระดับอินเตอร์นั่นเองนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น น้องโบเนี่ยวันนี้มาปรึกษาพี่หมอออยนะคะ พี่หมอออยก็ plan ว่าเราจะมีการปรับรูปหน้าให้น้องค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะเก็บรายละเอียดนะคะ ของบริเวณไขมันหรือว่าส่วนเกินที่เราไม่ต้องการทำให้เห็นโครงหน้าที่ชัดขึ้น กรอบหน้าชัดนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเก็บรายละเอียดของผิวได้อีกนะ เพราะว่าเขามีหัววงกลมนะคะ ที่สามารถที่จะดูแลนะคะ คุณภาพผิวด้านบนได้อีกด้วยค่ะ
เริ่มต้นจากการลดแก้มนะคะ ด้วยการใช้หัวลึกนะคะของตัว UltraformerMPT ค่ะ เน้นนะคะบริเวณแก้มส่วนล่างนะคะ แล้วก็บริเวณเหนียงนั่นเองค่ะ ช่วยให้หน้านะคะดูกระชับเข้าไปนะหลังทำค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้หัวที่มีความตื้นขึ้นมานะคะ ประมาณ 3 มิล เก็บความกระชับด้านบนนะคะทำให้รูปหน้ากรอบหน้าชัดเป๊ะขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าตลอดการทำไม่มีการแปะยาชานะ ไม่มีความเจ็บตั้งแต่ชั้นลึกเลยค่ะ จบท้ายด้วยหัวตื้นนะคะ เพื่อการทำงานผิวค่ะ
คุณหมอตอนนี้เราเพิ่งทำเหมือนกับด้านนี้เสร็จแต่
ด้านขวาใช
ด้านขวาเสร็จแต่ว่าเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลย
่ อืม
เพราะว่าข้างนี้เนี่ยมันจะมีความเหมือนกับมีเรียวแบบเล็กลง แล้วก็มีความแบบยกกระชับขึ้นมาถ้าเทียบกับฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะมีความเหมือนกับหย่อนคล้อยลงนิดนึงแล้วที่สำคัญก็คือไม่เจ็บเหมือนที่คิด
อืม
แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือมันไม่บวมเลยค่ะทุกคน นี่ดูได้เลย คือโบสามารถใช้หน้านี้ไปทำงานวันพรุ่งนี้ได้เลย
อืม ถูกต้อง
แล้วมันไม่บวมไม่เจ็บแล้วก็ไม่ระบมเหมือนที่บอกเลยค่ะว่าพร้อมใช้หน้าต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
มาต่อกันที่อีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ด้วยความที่หน้าข้างนี้จะมีความเล็กกว่าทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินจำนวนนะแล้วก็วิธีการทำค่ะ จะมีความแตกต่างกับครึ่งหน้าข้างแรกนะคะ หลังทำเนี่ยเราก็จะมาเทียบกัน แล้วก็มาดูว่าข้างไหนที่ยังจะต้องเพิ่มจำนวนการทำเข้าไปอีกค่ะ มีความละเอียดมากในการทำยกกระชับเพื่อให้ได้หน้าที่เท่ากันมากยิ่งขึ้น จบท้ายที่งานผิวนะคะทุกคน
เป็นไงบ้างคะหลังจากทำ UltraformerMPT ไปตัวใหม่ล่าสุดที่แบบว่าเก็บความกระชับลดแก้มใดๆ
มันลดจริงๆค่ะ เมื่อกี้โบก็พูดกับคุณหมออยู่ตลอดเลยตั้งแต่ที่เราทำฝั่งด้านขวาก่อนแล้วเราก็ได้เห็นว่ามันแตกต่างจริงๆค่ะแล้วพอมาทำด้านซ้ายแล้วมันก็ยิ่งยกกระชับขึ้นไปอีก
อืม อ่า อืมอืมอืม
แล้วก็ชอบมากๆเลย ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วโบมีความแบบแอบแก้มไม่เท่ากัน
อ่าหน้าไม่เท่ากันนิดนึง
คือใช่คือข้างเนี้ยมันจะใหญ่กว่า
อืม
ทุกคนถ้าเกิดได้มองอยู่ก็จะเห็นว่ามันแบบดูดีขึ้นจริงๆจาก before ที่เราแบบถ่ายไว้มันเรียวขึ้นจริงๆแล้วปัญหาเรื่องแก้มที่โบกังวลที่โบพูดอยู่ตลอดว่าโบจะเป็นคนแก้มเยอะ
มันเรียวขึ้นทันที จริง อืม ค่ะ
แล้วยิ่งเวลาที่เรายิ้มอ่ะมันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีกใช่ไหมคะแล้วแบบเซอร์ไพรส์จริงๆว่าคุณหมอบอกว่าแต่ละหัวคุณสมบัติมันก็แตกต่างกัน
อืม อ่า อืม
แล้วคุณหมอก็จะวิเคราะห์ให้มันตรงโจทย์ที่เราแบบพูดคุยกับคุณหมอปรึกษากับคุณหมอไปก็เลยรู้สึกแบบชอบมากๆแล้วก็เห็นผลในระยะยาวด้วยแล้วที่ทุกคนเห็นอันนี้คือโบเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆยังไม่ถึง10
อืม
นาทีด้วยซ้ำแต่ว่าหน้าไม่มีความแบบบวมไม่มีความแบบเจ็บปวดหรือว่าแดงใดๆคือสามารถพร้อมใช้หน้านี้ต่อได้เลยแล้วพรุ่งนี้โบมีงานด้วยก็คือใช้หน้านี้ได้เลยค่ะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ อืม โอเค